เอาละครับ จาก part ที่แล้วนี่ผมได้ไปเจอกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของเรานั่นเองนะครับผม ซึ่งของก็ไม่ค่อยจะมีเลยนะใช่ไหมครับ ซึ่งผมเนี่ยจะเตรียมตัวสู่ฟาร์ม iron ของเรานั่นเองนะครับผม โดยในวันนี้เนี่ยผมวางแผนไว้แล้วนะครับ ที่จะทำฟาร์มใยแมงมุมเป็นหลักนั่นเองนะครับ ที่เหลือก็คงเป็นฟาร์มข้าวธรรมดาโง่ๆชั่วคราวเหมือนในภาพนั่นเองนะครับผม ก็วันนี้ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม เอ้าเปิดคลิปหรือยังเนี่ย อัดหรือยังวะ อ๋ออัดแล้วอัดแล้ว <laughs> เอาละครับ ตอนนี้ก็นะครับอยู่ใน part ที่สามนั่นเองนะครับ ก็วันนี้วางแผนเอาไว้ที่จะไปทำฟาร์ม เอ่อ ชื่ออะไรนะ ฟาร์มแมงมุม ใช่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 ใยแมงมุมใยแมงมุม ก็คือวันนี้มีแผนที่จะทำใยแมงมุมใช่ไหม แล้วเอาไปแลกกับชาวบ้านอ่ะ ทีนี้พอแลกกับชาวบ้านปุ๊บ เราก็จะมี name tag อ่า ซึ่ง name tag เนี่ยมันสำคัญยังไง หนึ่งเลย แล้วก็ไปใช้ใน ทำฟาร์ม iron ได้นะครับ ก็เหมืองเราค่อยลงตอนที่เรามีเหล็กแล้วอะไรเงี้ยเนาะ เพราะว่าผมไปดูคลิปมาแล้วมันมี เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟาร์มเหล็กแบบอย่างง่ายอ่ะ เออ ซึ่งตอนนี้ผมกำลังขุด อันนี้ตั้งเอาไว้อยู่ ซึ่งจะต้องขุดถางเป็นพื้นที่เล็กน้อยนะครับ เพราะว่าฟาร์มเนี่ยจะต้องใช้ มันใช้พื้นที่นิดเดียวนะครับ แต่ว่ามันมีทิศต้องทิศ นี่หันหน้าไปทางตะวันออกนั่นเอง ซึ่งฟาร์มนี้จะต้องหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เราจะต้องขุดให้มันกล่องหันหน้าไปทางนู้น แต่ว่าผมขอถางตรงนี้แป๊บหนึ่ง นี่เรียบร้อยนะครับผมก็ทีนี้เราต้องทำการขุดสักสี่ช่อง ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราไปเอาเชส แล้วก็วางสี่อัน เอ้ยสี่ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> สี่กองใหญ่ เออ เอามาอย่างนี้นะครับ โดยที่ให้มันหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเนาะ ทางนู้นของผมก็คือฝั่งนู้นนั่นเองนะครับ ทีนี้ เอ่อ ตรงนี้พื้นที่มันน้อยๆไงไม่รู้ อืมต้องทำ hopper นะครับผม โดยที่เราขุดตรงนี้นะครับ ขุดเลย ขุดเลย ไม่ใช่ที่ขุดผิด จากนั้นเราก็ขุดตรงนี้นะครับผม สี่ที่ แล้วก็ใส่ hopper ตรงนี้เลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เรียบร้อย ทีนี้เราก็ เออ ลืมมาทำอะไร อ๋อ ใช่ ต้องวางบล็อกนะครับผม บล็อกอะไรก็ได้ ผมเอาหินเนี่ย หินง่ายๆเลย โง่ๆเลย ตรงนี้ อ่า ได้ แล้วก็ตรงนี้สอง ดูใหม่นะครับ ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ ตรงนี้ไม่ต้อง เอาใหม่นะ ตรงนี้หนึ่งสอง หนึ่งสองนะครับ ตรงนี้เป็นสาม สามเข้าข้างในนะครับ ทีนี้สี่ห้าจบตรงนี้ เอาผิดละผิดละ ตรงนี้ผิด โอเค ดูใหม่นะ ดูใหม่ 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 หนึ่งสอง สามเข้าข้างใน สี่ห้าตรงกลาง แค่นั้นเลยนะครับ ที่ทำเพิ่มอีกหนึ่งชั้น ก็วาง โป๊ะ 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 โอ้ ได้เลยนะครับ ตอนนี้ นี่เราก็ไป craft trapdoor นะครับ ทีนี้พอ craft มาแล้วใช่ไหม เราก็วางบล็อกตรงนี้ก่อน วางไว้เลยนะครับ ตรงนี้สี่ช่อง จากนั้นก็วาง trapdoor ตรงนี้ แล้วก็ขุดทิ้ง ขุดทิ้งเลย ขุดทิ้งเลยนะครับ พอเราปิดเราก็จะเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ โอเค ประมาณนี้ จากนั้น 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 วางบล็อกตรงนี้ข้างบน เนาะ วางข้างบนเลยนะครับ จากนั้นแล้วจะต้องไปทำกระจกวางตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอดีนะครับ ให้เราคราฟทิปใบหูแล้วก็วางตรงนี้หนึ่ง สองอัน ประมาณนี้ แล้วก็ให้เราใส่น้ำนะครับ ตรงนี้หนึ่งช่อง สองช่องนะครับ ซึ่ง <laughs> มันมองไม่ออกว่าน้ำมันใสมากดูดิ <laughs> แล้วก็วางรีเวอร์ตรงนี้นะครับ จะเปิดปิดเปิดปิดได้นะครับนี่ เปิดปิด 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 เพื่อจากนั้นนะครับก็เอา shears หนึ่งอันครับมาเลยนะครับ แล้วก็ string คือเป็นใยแมงมุมนั่นเองสองอัน วางเอาไว้สองข้างนะครับ นี่จะเห็นไหมเห็นไหมนี่มันจะวางไว้ตรงนี้เนาะ นี่เป็นเชือกใยแมงมุมมันมองยากนิดนึงเนาะ มันมองยากนิดนึงนะครับ ทีนี้ทำยังไงต่อให้เราคลิก คลิกซ้ายแล้วก็เปิดนี่เรียบร้อย คลิกซ้ายเอาเคลียร์คลิกซ้ายที่ใยแมงมุมนะ แล้วก็เปิดนะครับ ทีนี้ก็ยาวเลย ถามว่าถ้าสมมติว่าเรารำคาญมันแล้วก็ปิดมันนะครับ เพราะเสียงมันจะดังมากเนาะเนี่ยเราก็ปิดมัน แต่ถ้าเราจะเปิดใหม่ก็เปิดได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาเชียร์อะไรแล้วเนาะ ทีนี้ผมก็ปล่อยให้มันไหลเต็มไปนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะได้เอาไปแลกกับชาวบ้านนั่นเองเนาะ ซึ่งซึ่งปิดไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาย้อนหลัง เพราะว่ามัน กระตุกมากๆเลยนะครับ มันกระตุกจริงๆนะครับผม พวกที่ไอเทมมันเวลามันค้างอยู่ตรงเนี้ย เวลามันค้างใช่ไหมมันจะกระตุกโคตรๆเลย ซึ่งผมจะปิดมันไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปทำรอบหน้า อุ๊ย sugar cane โตแล้วโตแล้ว หรือแต่ผมทำฟาร์มไว้เลยดีวะ ฟาร์ม sugar cane เนี่ย เออ น่าจะดีเนาะ แต่ว่าขี้เกียจปล่อยไปก่อน บริเวณนี้ผมว่ามันน่าจะโล่งๆใช้ได้นะครับ ผมว่าจะทำเป็น เอ่อ ฟาร์มชั่วคราวของผมนั่นเองนะครับ เป็นฟาร์มมันฝรั่งหรือว่าฟาร์มข้าวอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวเราถางตรงนี้ให้เรียบร้อยดีกว่า แล้วก็ เอาแล้วกดผิดชิบหายแล้ว <laughs> ไปตัดหญ้าเฉยเลยนะครับผม กลายเป็น ชาวนา <laughs> ชาวนาอยู่กับควาย เราลองไงต่อวะจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้อยู่ตรงลองไงต่อละ เออ ต้องฟาร์มอะไรดีตรงนี้ฟาร์ม ข้าวละกันเนาะ ก็เรามีข้าวเต็มเลยตอนนี้ แล้วก็หวังว่า part นี้นี่จะได้ name tag อย่างไวๆนะครับผมทำไม่ได้ก็ไปเอานอกรอบก็ได้ไม่เป็นไร ไม่แคร์ ฟาร์มก็ง่ายๆเลยนะครับผมเป็นฟาร์ม basic ที่ทุกคนใช้เลยนะครับผมก็ วางน้ำตรงกลางแล้วก็ขุด ฝั่งละสี่แค่นั้นเลยนะครับ อ้าว อือ อือไม่สวย <laughs> โอเคได้ครึ่งเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไร มาไปก่อนดีแล้วก็วางไฟโง่ๆ <laughs> เป็นชั่วคราวไง แล้วก็ทีนี้ไม่แต่ผมเล่นคนเดียวมันไม่กระตุกนะ อ๋อผมไม่ได้อัดจอแน่เลย ไอ้ปกติ shader ผมไม่ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่ แต่ว่าพออัดปุ๊บมันก็กระตุกบ้างอะไรบ้าง ก็หวังว่าจะมีตังค์ในเร็วๆนี้นะครับ ต้องไปทำงานซะแล้วสิ จะได้มีตังค์มาซื้อคอมตัวใหม่ <laughs> ฮ่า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  ยังไง มีการทำงานเพื่อลงทุนเพื่อความสุขของตัวเองนะครับผม ทำงานเพื่อเล่นเกม <laughs> แล้วผมก็จะ เอ เอฟ เค ค้างเอาไว้นะครับผม นอนด้วยแหละ ไม่ใช่ว่าอย่าง เอ เอฟ เค อย่างเดียว คือคือผมขี้เกียจรอไม่ใช่อะไร <laughs> ก็ก็เยอะอยู่นะนี่เห็นไหมแป๊บเดียวเองเอ้าแล้วนี่อะไรมาจากไหน ก็เยอะอยู่นะดีดีดีนี่เห็นไหมเยอะมาก นี่นี่นี่ก็เต็มนี่ก็เต็มนี่ก็เต็มนะครับไม่เต็มหรอก หมายถึงว่าช่องเยอะ <laughs> เออไม่ใช่เต็ม ไอ้ที่ไม่เต็มคือสมองคนคนคนพูดนี่แหละ เออแล้วผมจะไป ไป ไปไปไหน ตัวเองวางแผนไว้เอง อ๋อใช่ใช่ใช่ ไปหมู่บ้านวิลเลจเจอร์นะครับก็ ต้องทำอันนี้ด้วยทำไอ้ อะไรวะไอ้ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไอ้กล่องแบบ กล่องแบบ กล่องแบบเขาเรียกบาเรลหรือบาเรล บาเรลนะครับ ใช่ไหมวะ บาเรลไหมเออบาเรล ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะครับ ก็อันนี้เอาไว้สำหรับเป็นเหมือนกับอุปกรณ์ทำงานของ เอ็น พี ซี นะครับ ลืมของสำคัญได้ยังไงเรา เย่แมงมุมไงมันต้องไปลาก นี่เราต้องไปหา เอ็น พี ซี นะครับผมให้มัน อ๋อให้มันรับแลก แย่แมงมุมนะครับ โอ้โหโคตรไกลเลยทำไมเราไม่ทำในนี้ตรงนู้นวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยย้าย นอกรอบ <laughs> เออโง่เนาะ เราทำตรงนู้นก็จบเรื่องแล้วถูกไหม แต่ว่าตรงนี้มัน เอ เอ เอฟ เค ได้ตรงนู้นก็ เอ เอฟ เค ได้นี่หว่าเออทำไมกูโง่อย่างงี้วะ เออเดี๋ยวไปทำเพิ่มกันก็ได้ไม่เป็นไร เรารวยเรารวยอยู่แล้ว นะครับ แล้วผมเป็นอะไรกับไอ้นี้เนี่ยฮะเอาทำงาน เอา เอา มันคืออะไรอะเดี๋ยวนี้คือมันอัปเดตใหม่เหรอ เอาตัวอื่นก็ได้ตัวอื่นก็ได้ เอาตัวอื่นก็ได้ตัวไหนดีมีแมวด้วยมีแมว อุ้ยตัวนี้มีงานทำแล้ว ขอก่อนเลยแล้วกัน <laughs> เห็นแล้วมันล่อไง มันล่อนะครับ ก็ต้องอยากได้เป็นธรรมดา มีแกคนเดียวนั่นแหละมา ลงมาซะเอา ทำงาน อุ้ย มันไม่ทำงานว่ะ เอ้าพอกูทุบอาชีพนู้นมึงทำงาน ไอวิน อ๋อตรงนี้ ใครจะทำใครจะทำใครนี่คนนี้อ่านี่ไงนี่ไง อ๋อแต่เราต้องต้องต้อง ต้องให้มันอยู่เป็นที่ด้วยอ่ะ คือคือคือมันอยู่อย่างนี้ก็ดีแต่ว่ามันต้องมีหลักแหล่ง นะครับผมก็ต้องไปหาหินนะก่อน <laughs> หินใกล้ตัวนะครับผม หินใกล้ตัวของเรานั่นเองนะครับก็เป็นอันนี้ไปเลย เฮ้ยไอ้นมกลับไปทำงานสิ เสร็จชะละหนู เสร็จชะละหนูนะครับ ก็เป็นแผนที่ดีจริงๆเลยนะครับ ก็ล่อมันอย่างนี้เลยนะครับ ก็สมควรอ่ะ ก็กว่าจะอยู่กับที่อ่ะ โอ้โห ลำบากไม่ใช่อะไร ผมขุดให้มันดีๆดีกว่า ปั๊บ ทีนี้ก็ มาวางกล่อง ตรงบนหัวมันดีไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตกใจ เฮีย นอนสิ นอนไปสิ เออ นอนไป <laughs> แล้วมันจะลุกขึ้นมาทำไมอะ เหมือนแบบสะดุ้งตื่น เออ เอ้ย ใครทำอะไรอ่ะ แบบใครทำอะไรน่ะ บ้าเหรอไอ้ชาย ตื่นเช้า เอ้า อ๋อมันวิธี what the fuck oh dude กูรอมาทั้งปี ไอ้เหี้ย มึงเสือกมาเกิดข้างนอก แม่งเป็นฉลาดกว่ากูอะ มึงเก่งเหรอ มึงเก่งเหรอวะ ไอ้น้อง ไอ้เหี้ยกูทำมาดูโง่เลย อ่ะ เอา หาย เอา บาเรลกูหาย ฮัลโหล กลับมาละ มันเป็นบั๊กเหรอไหมครับ ไอวิน ในที่สุด ไอ้เหี้ยสักที แม่ง แม่ง นี่ นี่แน่นหนา แน่นหนามาก น้องชาย แน่นหนามาก อือ ไม่ให้ออกหรอก ไปหน่อยได้ไหมก็เถอะไปหน่อย ไม่ต้องก็ได้ นี่ แล้วก็เลขแม่งเลย อ๋อ น้องก็เถิบไปหน่อยได้ปะ ก็เถิบไม่ได้จริงๆหรอ ก็เถิบไปนิดเดียวนี่ นิดเดียว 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 โอ้ย เถิบหน่อย เออ เถิบหน่อยพี่ชายนั่นแหละ สวยเลยจังหวะนี้ แล้วมึงจะขึ้นไปทำไมล่ะ มึงลงมา ลงไป ลงไป <laughs> โอ้ย ปวดหัวจริงๆเลย เราก็แลกได้ไม่เป็นไร เออลงมาแล้ว เราก็วางปิดแม่งนี่ไง กว่าจะได้นะครับ อื้อหือ โคตรนาน เสียเวลานะเนี่ย เราก็แลกนี่ไม่ได้มาเล่าอย่างง่ายดายนะครับผม ถามว่ามันง่ายไหมก็ไม่นะครับ มันก็ต้อง แล่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่า จนกว่ามันจะขึ้นในเนี้ย ขึ้นเป็น name tag อะ ซึ่งพอแลกเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะปิดรับ เนาะ มันก็จะปิดรับมี cooldown อีก ก็ต้องไปรอมันอีก ก็ ก็ ก็นานมาก นะครับ แต่เราก็เอาอันนี้มาแลกได้ ถ่านมาแลกได้ด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็อันนี้เราแต่เราเลยนะครับ ทีนี้ part นี้เราเสร็จหรือยัง หมดแล้วเนาะ เอ้ย เราเอาผักนี้ไปดีกว่า นี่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  เราเอาไปปลูกเพิ่มนี่ไง บีทรูท ซึ่งผมว่ามันไร้ประโยชน์ว่ะ ไม่เอา ขอเป็นแครอท นี่แครอท มีประโยชน์มาก วัวเอาแครอทมาฝาก แครอท มันฝรั่ง เอามา เอามา ขโมย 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 แครอท มันฝรั่ง เอามาให้หมด แครอท แครอท นี่เรากลับไปปลูกที่บ้าน บ๊ายบาย <laughs> ไปละ มาแค่นี้แหละ ในที่สุดหลังจากที่ผมเนี่ยได้ เออเขาเรียกว่าไงนะ ไป <laughs> ไม่เชิงสู้รบหรอก แต่แบบไป เขาเรียกว่า อ่า ทะเลาะวิวาทกับ เอ็น พี ซี นะครับผมก็ ในตอนนี้ผมก็ได้มี ฟาร์มส่วนตัวนะครับ ฟาร์มแครอท มันฝรั่ง แล้วก็ ข้าว ส่วนตัวนะครับ แล้วก็มีอันนี้ไปโดมาด้วย อันนี้ อันนี้อะไรเนี่ย ทิ้งไปเลย ทิ้งผิดอัน เออ ทิ้งไปแล้ว ทีนี้แล้วผมก็ทำไปนั้นแล้ว ก็คือใยแมงมุมถูกไหม จากนั้นแล้วก็ได้ทำการแลกของ เอ็น พี ซี เปิดซิงเรียบร้อย นะครับ ก็สำหรับวัดนี้ก็บรรลุ ถือว่าบรรลุนะครับ ส่วน name tag เดี๋ยวค่อยไปหา ตอนหลัง เนาะ ตอนนี้ก็เพราะว่ากว่าจะได้ name tag ผมก็ต้องใช้เวลาอีกนานอะ เออ ผมค่อยไปหานอกรอบให้ดีกว่า นะครับ part หน้า เจอกันที่ฟาร์ม iron นะครับผม ผมจะมาทำฟาร์ม iron นะครับ วันนี้ผมไปนอนก่อนไม่ไหวแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้ทำงาน <laughs> มีงานให้ต้องทำนะครับผมหาตังค์มาซื้อคอมไง เนาะ สำหรับวันนี้ก็ฝากทุกคนติดตามนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่สามร้อยกว่าแล้ว ถึงพันเมื่อไหร่ก็จะดีมากเลยนะครับผม จะดีมากเลยนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ วันนี้ผมกดไปละ กด เอฟ หนึ่ง นี่ ผมรู้แล้ว ผมรู้มากแล้ว กด เอฟ หนึ่ง นะครับ นี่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  จากนั้น เอ่อ วันนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกัน part หน้านะครับผมที่ฟาร์ม iron นะครับ ส่วนในฟาร์มนั้น ไอ้ฟาร์ม นั้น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 นี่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  ก็ เอาไว้หลังจากนี้นิดนึงนะ เพราะว่ามันยังไม่ได้สำคัญขนาดนั้นสำหรับ รู้สึกตอนนี้นะ มันยังไม่ได้สำคัญนะ เพราะว่า เออ มัน มันต้องมีเหล็กก่อนนะ อาทิตย์แล้วก็มีต้องมีเพชรอะไรเงี้ย ซึ่ง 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 เพราะว่าไอ้นั้นเอาเป็นฟาร์มเวลมากกว่า แต่ว่ามันก็สำคัญตรงที่เอาไปแลก เอ็น พี ซี ได้เนาะ แต่ก็นะ แลกแยงมุมน่าจะง่ายสุดละ เพราะมันปั๊มง่ายไง เนาะ สวัสดีก็ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย